เอริก เทนฮากกลับมาโดนตั้งคำถามอีกครั้งกับการทำงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นแต่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะแอสตันวิลล่ามาได้นะครับก็เกิดเสียงชื่นชมต่อเอริก เทนฮากมากมายเลยนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ได้พูดถึงไปแล้วนะครับว่า 3 อย่างใหญ่ๆที่ผมขอให้เครดิตกับเขานะครับก็คือเรื่องของการที่ว่าจัดตัวลงสนามได้ดีกระตุ้นนักเตะข้างสนามได้ยอดเยี่ยมและการเปลี่ยนตัวของเขาเนี่ยทำได้เนียนกริบทุกอย่างดูเป็นประโยชน์กับทีมพาทีมสู่ชัยชนะจากการตามหลังแอสตันวิลล่า2ประตูแต่พอมาเกมนี้ครับเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับเสียท่าให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ล่าสุดนะครับทุกอย่างเนี่ยมันตรงกันข้ามกับเกมที่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเปลี่ยนตัวผู้เล่นในเกมนี้ จุดที่ผมคิดว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับนั่นก็คือการเปลี่ยนเอาสกอตต์แม็กโทมิเนนะครับลงมาแทนที่ของคอบบี้ไมนูในเกมนี้นะครับ นะฮะก็ชัดเจนนะครับว่าการลงมาของสกอตต์แม็กโทมิเนนะครับมันทำให้เกมแดนกลางของแมนยูไนเต็ดเนี่ย ละหลวมอย่างรุนแรงนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับว่าละหลวมอย่างรุนแรงนะครับและถ้าเราสังเกตกันดีๆนะครับว่า2ประตูที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เนี่ยนะครับมันก็เกิดจากการที่ว่าหน้าแผง back four เนี่ยนะครับมันเกิดช่องว่างพอสมควรให้บรรดาผู้เล่นของฟอเรสต์เนี่ยได้ตั้งป้อมยิงอย่างถนัดถนีโดยเฉพาะลูกที่2นี่ชัดเจนมากนะครับมอร์แกนกิฟไว้นี่มีเวลาได้เลือกมุมยิงเลยนะฮะ เกิดจากอะไรนะครับก็เกิดจากการที่ว่าผู้เล่นแดนกลางของแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันทิ้งตัวประกบหรือว่าทิ้งพื้นที่ให้มันเกิดแบบนี้ขึ้นนะครับจนหลายคนเนี่ยล้อกันว่าถ้าคุณอยากจะได้ประตูจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับคุณ cut back กลับมาในพื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวคุณจะได้ประตูเอง นะครับซึ่งเรื่องราวแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในเกมนี้ครั้งแรกและเกมนี้แม่งเสือกเกิดขึ้น2ครั้งมันสะท้อนให้เห็นอะไรครับ สะท้อนให้เห็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะแม่งเป็นทีมที่มึงเคยเจอกับบทเรียนแล้วมึงไม่สามารถสรุปบทเรียนได้ นะครับและแน่นอนครับว่าการเปลี่ยนตัวของเอริก เทนฮากมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ทีมเนี่ย สู่ความพ่ายแพ้ตรงนี้นะครับและการลงมาของแม็กโทมิเนเนี่ยเป็นอีกครั้งนะฮะที่ผมรู้สึกว่าการเปลี่ยนตัวของเทนฮากไม่ได้ช่วยยกระดับทีมและหนำซ้ำยังทำให้ทีมเนี่ยแย่ลงกว่าเดิม นะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่าทำไมคุณไม่ทำในแบบที่โชว์ศักยภาพเหมือนในเกมที่แล้วทำไมทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่ไม่มีมาตรฐานแบบนี้ หลายๆคนก็ ยังมองนะครับในแง่ดีว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นเพราะคอปปี้ไมนูมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าเลยทำให้ต้องเปลี่ยนเอาสกอตต์แม็กโทมิเนลงมาปรากฏว่าเอริก เทนฮากให้สัมภาษณ์หลังเกมแล้วนะครับว่าไมนูไม่ได้มีอาการบาดเจ็บนะครับแต่การเปลี่ยนตัวแบบนี้นะครับเขาต้องการพลังงานที่มากกว่าเดิมในครึ่งหลังจากแดนกลางนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าอย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าแม็กโทมิเนมึงลงมาช่วยเพิ่มพลังงานตรงไหนวะ นะครับคุณลงมาช่วยให้มันมี energy ตรงกลางสนามมากมากขึ้นกว่าเดิมตรงไหนว่าผมมองไม่เห็นนะ ไม่รู้ว่าเทนฮากนะดูเกมเดียวกับผมหรือเปล่านะครับหรือว่าผมดูบอลไม่เป็นหรืออะไรยังไงนะผมรู้สึกว่าแม็กโทมิเนไม่ได้ลงมาช่วยให้พลังงานแดนกลางของแมนยูไนเต็ดนี้อัปเกรดขึ้นแต่อย่างใดเลยนะครับ โอ้โห งงเหมือนกันนะว่า ทางเอริกเทนฮากไปชื่นชมได้ไงว่าการเปลี่ยนตัวของเขาเนี่ยทำให้แดนกลางมันมีพลังงานมากกว่าเดิมและแถมยังบอกอีกนะครับว่าครึ่งหลังแมนยูไนเต็ดแม่งเล่นดีกว่าครึ่งแรก บอกตรงนะครับกูยอมนะเทนฮากนะกูยอมกับการให้สัมภาษณ์ที่เรียกว่าอะไรครับเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าอะไรครับเนี่ยทำตัวให้โดนตั้งคำถามอีกแล้วนะครับเป็นเกมที่น่าผิดหวังมากๆทั้งตัวนักเตะแล้วก็กุนซือนะครับ บอกได้เลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม่งจะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีกเรื่อยไปแน่นอนนะครับชีวิตต้องวนลูปต้องย้ำต้องเดินหน้า2ก้าวก้าวหลัง3ก้าวอยู่งี้อีกต่อไปแน่นอนแล้วครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรล่ะครับลงความเห็นมาได้เลยนะฮะ